พญานาคมีจริงไหม เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟังต่อจากนี้เป็นสิ่งที่ได้ฟังและได้ศึกษามาจากคำสอนในพระพุทธศาสนา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ พญานาคก็คือเทวดาประเภทหนึ่งนะ ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา หรือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยจะมีเทวดาอยู่หลายประเภทด้วยกัน เช่น ยักษ์ นาค คนธรรพ์ และครุฑนะ ซึ่งพญานาคหลักๆ แล้วเนี่ยแบ่งเป็นสี่ตระกูลนะหนึ่งคือวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทอง สอง เอราปถะพญานาคตระกูลสีเขียว สาม ฉัพพยาปุตตะพญานาคตระกูลสีรุ้งนะ และสี่กันหาโคตมะ คือพญานาคตระกูลสีดำนะ ซึ่งการจะได้เกิดเป็นพญานาคเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยตอนเป็นมนุษย์ ส่วนจะมีฤทธิ์มากมีฤทธิ์น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญที่สั่งสมไว้นั่นเองนะ ฝากไว้นะที่พึ่งและที่ระลึกอัน